ขั้นตอนของการติดตะกร้าหน้าคลิปแบบนี้นะคะ จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมคลิปวิดีโอที่เราได้ถ่ายสินค้าไว้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราเข้าไปที่ tiktok ได้เลยนะคะ และกดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ในหน้าจอนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มด้านบนนี้นะคะ คือเพิ่มเสียงเพลงลงบนคลิปนะคะ แล้วก็แถบด้านขวามือจะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆ ที่สามารถใช้เป็นลูกเล่นต่างๆ ในคลิปได้ และตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มกดถ่ายคลิป แต่กรณีที่เรานะคะได้เตรียมคลิปไว้แล้วนะคะ เราสามารถกดตรงอัปโหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ และก็ให้กดเลือกคลิปวิดีโอนะคะ ให้กดตรงวงกลมค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้ ถ้าต้องการให้คลิปนะคะ มีเสียงเพลงให้กดตรงเพิ่มเสียงนะคะ ในหน้าจอนี้จะมีช่องตรงนี้ให้ค้นหาชื่อเพลงด้วยนะคะ
ตรงนี้จะเป็นเพลงแนะนำนะคะ
และตรงนี้ก็จะเป็นเพลงรายการโปรดที่เราได้เลือกไว้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็น playlist ของกลุ่มเพลงแนวต่างๆนะคะ
ถ้าเลื่อนหน้าจอขึ้นก็จะมีแนวเพลงหลากหลายเลยค่ะ ให้เราเลือกเพลงที่เราต้องการได้เลยนะคะ
ซึ่งเพลงที่เราจะเลือกไปติดตะกร้าจะแสดงเฉพาะเสียงที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ ถ้าเป็นเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์คลิปจะไม่สามารถติดตะกร้าได้ค่ะ
ถ้าเราชอบเพลงไหนก็กดเลือกได้เลย และก็กดติ๊กถูกตรงนี้ค่ะ
จากนั้นจะกลับมาสู่หน้าจอนี้นะคะ
และเพลงที่เลือกนะคะก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดถัดไปค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ในส่วนของหน้าจอนี้สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำก็คือ ตรงนี้เราจะใส่คำอธิบายค่ะ ส่วนตรงนี้คือแก้ไขหน้าปกค่ะ และตรงนี้คือเพิ่มลิงก์สินค้าหรือปักตะกร้าสินค้าบนคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงเพิ่มคำอธิบายนะคะ ตรงคำอธิบายให้ใส่แฮชแท็กแล้วตามด้วยคำค้นหาด้วยนะคะ เพราะแฮชแท็กมีผลต่อการค้นหาค่ะ อย่างเช่นถ้าเราใส่แฮชแท็กแล้วพิมพ์เนื้อหาที่เกี่ยวกับสินค้า แล้วมีคำแนะนำเด้งขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถกดเลือกคำแนะนำด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เพิ่มแฮชแท็กแล้วตามด้วยคำที่เกี่ยวข้องกับสินค้า หรือคำอธิบายต่อไปได้เลยค่ะ การพิมพ์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแฮชแท็กจะต้องอยู่ติดกับคำอธิบาย แล้วถ้าจะเริ่มแฮชแท็กใหม่ ต้องมีการเว้นวรรคระหว่างแฮชแท็กคำแรกและแฮชแท็กคำต่อไปด้วยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนรูปหน้าปกถ้าเราไม่ต้องการให้แสดงหน้านี้ ให้เราจิ้มตรงคำว่าแก้ไขหน้าปก แล้วก็จะมาสู่หน้าจอนี้ ให้เราเลื่อนตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เลื่อนไปตรงจุดที่เราต้องการให้โชว์เป็นภาพปกนะคะ ส่วนด้านล่างนี้เราสามารถตกแต่งรูปหน้าปกของเราด้วยตัวอักษรที่ต้องการพิมพ์บนหน้าปกได้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกค่ะ
จากนั้นให้กดตรงเพิ่มลิงก์ค่ะ เพื่อไปดึงเอาตะกร้าสินค้ามาค่ะ และจะมี pop-up เด้งมาแบบนี้นะคะ ให้เลือกตรงสินค้าค่ะ และจากนั้นจะเข้าสู่หน้าจัดการสินค้าของเราที่เราได้ทำการดึงสินค้าจากร้านอื่นมาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ให้เรากดเพิ่มสินค้าที่เราต้องการดึงมาติดตะกร้าหน้าคลิปได้เลยค่ะ และก็กดเพิ่มค่ะ และเราสามารถเพิ่มชื่อสินค้าตรงนี้นะคะ สามารถลบชื่อสินค้านี้ออกแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ได้ค่ะ พิมพ์เสร็จแล้วให้กดเพิ่มค่ะ และลิงก์สินค้าจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถติดตะกร้าได้สูงสุดถึง สิบ ชิ้นต่อ หนึ่ง คลิปนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลครบแล้วให้กดโพสต์ได้เลยค่ะ เมื่อโพสต์สำเร็จให้เรารอ สามถึงห้า นาทีเพื่อให้คลิปของเราเผยแพร่เป็นสาธารณะนะคะ แล้วเราจะเห็นคลิปของเราโชว์ในหน้าจอของเราจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใช้เครื่องอื่นมาดูช่องเรา เราก็จะเห็นตะกร้าติดแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าใครกดตะกร้าสินค้าหน้าคลิปของเรา เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการติดตะกร้าหน้าคลิปวิดีโอของเราสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ มาดูวิธีการถอนค่าคอมมิชชั่นครั้งแรกกันค่ะ